ว่าราชการจังหวัดกระบี่เองก็ประกอบพิธีเชิญคนโทนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำไปร่วมขบวนกับอีกสิบสามจังหวัดภาคใต้มุ่งสู่กระทรวงมหาดไทยเหมือนกันครับ โดยในวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาเวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีที่วัดแก้วโกรวารารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองกระบี่นะครับนายสมชายห้านภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานประกอบพิธีอัญเชิญคนโทนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจพนักงานเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีจำนวนมากครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นเชิญคนโทนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์และการส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่เชิญผ่านขบวนเกียรติยศซึ่งก็มีหัวหน้าส่วนราชการตั้งแถวทำความเคารพและก็เชิญคนโทนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นรถโดยตั้งขบวนเชิญนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากลานบันไดนาควัดแก้วโกรวารามพระอารามหลวงเพื่อเดินทางไปรวมกับอีกสิบสามจังหวัดภาคใต้ที่จะเคลื่อนไปพร้อมกันที่จังหวัดชุมพรเพื่อที่ว่าจะไปพักที่ศาลากลางจังหวัดชุมพรก่อนที่จะมีการตั้งขบวนเชิญคนโทนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของทางสิบสี่จังหวัดภาคใต้ในแรกตะวานีสิบสี่กรกฎาคมนะคะเพื่อจะเชิญคนโทนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไปเก็บรักษาที่กระทรวงมหาดไทยและการในวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดก็จะมีพิธีเชิญคนโทนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเพื่อทำพิธีเสกนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ต่อไปนั่นเองค่ะ
อืม ครับ